ประเทศเขมรแต่ไม่เอาหนูสงสารคนเขมรหนูจะมาบอกให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าเขมรยิงโรงพยาบาลในประเทศไทยแล้วยังจะมีหน้าด้านมาขอรักษาอีก เออดีดีเจอเลย
เขาบอกว่าด้านหลังครูขนมมีคนอยู่ไหมคะ
มีดิมีผีไม่มีคน เกลียดมากเลยค่ะ
เกลียดเพราะ
เขายิงโรงพยาบาล
อืม
แล้วเขาก็ยิงใส่ประชาชน
ครับ
แล้วเขาก็พูดไม่รู้เรื่องเขาบิดเบือนความจริงเขาทำร้ายประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้ก็คือคิดว่าวิธีเนี้ยมันก็น่าจะช่วยได้แหละเออ
คิดว่าช่วยได้
ใช่
แล้วเราบอกกับพวกดวงวิญญาณยังไงครับ
ก็บอกว่าให้เอาฮุนเซนกับมาลีไปอยู่ด้วยค่ะ
อืม คือเราก็
ก็ให้พูดความจริง ห้ามบิดเบือนค่ะ
คือมันเป็นความเชื่อของเราไง
ใช่ค่ะมันเป็นความเชื่อค่ะเพราะว่าประเทศเขาก็ทำใส่แม่ทัพภาคที่สองประเทศเราก็มีหนูเนี่ยค่ะหนูมีผีเยอะกว่าเขา
อ๋อ เราแค้นไหมครับเนี่ย
<laughs> แค้นมาก เพราะว่าเขายิงใส่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ยังจะมารักษาโรงพยาบาลบ้านเราอีก
อ๋อ แล้วดวงวิญญาณนี้เนี่ยมี ผีที่เนี่ยคิดว่ามีกี่ตัวครับเอ้ยมีกี่วิญญาณแล้วเนี่ย
ก็ถ้าเป็นศพที่อยู่ที่นี่ที่มีร่างจริงๆก็หลักพันนะคะ แบบ
อืม
หลายพันศพ ก็เนี่ยแหละค่ะของจริงค่ะ ไม่ต้องไปรอเรียกบนเขาโดยที่ไม่ต้องเห็นอะไรเนี่ยค่ะมีจริงๆค่ะที่นี่
ก็คิดว่าจะช่วยเรานะ
ใช่
ช่วยประเทศชาติด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากให้ ทุกคนช่วยออกมา ปกป้องประเทศด้วยนะคะ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ